สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดด่านสำโรงนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับในการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับของพละศึกษานะครับเนื่องจากเราเนี่ยเรียนสุขศึกษามาหลายสัปดาห์แล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็น พละศึกษาบ้างนะครับ พละศึกษาในสัปดาห์นี้เรื่องที่ครูจะสอนก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้รู้จักการเคลื่อนไหวร่างกายในขณะอยู่กับที่ไปแล้วใช่ไหมครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ เคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายร่างกายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้เท้าในการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับว่าตัวอย่างการ เคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่มีกี่แบบนะครับอยู่กับที่เนี่ยเราได้เรียนไปแล้วก็จะมีอยู่ประมาณสามแบบสี่แบบนะครับแต่เคลื่อนที่อาจจะมีเยอะกว่านิดนึงนะครับ มาดูการกระโดด การกระโดดเป็นยังไงนะครับ การกระโดดเนี่ยเป็นการยืนย่อตัวแล้วใช้เท้าทั้งสองข้างเนี่ย ออกแรงถีบตัวจากพื้นให้ลอยสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองข้างโดยย่อเข่าเล็กน้อยอ่ะนะครับการกระโดดเนี่ย เป็นการ ย่อตัวลงนะครับเราจะใช้ปลายเท้านะครับ ย่อตัวลงแล้วก็กระโดดขึ้นไปในแนวตรงนะครับ ให้นักเรียนดูจากรูปนะครับจากรูปเห็นไหมเมื่อเรากระโดดขึ้นไปมือเราจะชูขึ้นด้านบนนะครับ มือแขนเราจะชูขึ้นนะครับเท้าจะลอยจากพื้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรา กระโดดเสร็จลงมาสู่พื้นนะครับจะลงด้วยปลายเท้านะครับเนื่องจากการลงด้วยปลายเท้าเนี่ยจะเป็นการลดแรงกระแทกของลำตัวนะครับถ้าเราลงเต็มเท้าเนี่ย ร่างกายเราอาจจะกระแทกพื้นหรืออาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับ แต่การลงด้วยปลายเท้าเนี่ยจะเป็นการผ่อนแรงแล้วก็เวลาลงเนี่ยย่อนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการลดแรงเสียดทานนะครับย่อลงกระโดดขึ้น ลงมาก็ย่อเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือ เป็นการกระโดดนะครับ มาดูการกระโดดเขย่งขาเดียวเป็นยังไงนะครับการกระโดดเขย่งขาเดียว เป็นการเคลื่อนที่โดยเริ่มจากท่ายืนตรงครับยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งขึ้นนะแล้วเหวี่ยงเท้าอีกข้างออกไป ข้างหน้าเพียงข้างเดียวติดต่อกันนะครับอันนี้เราอาจจะคุ้นเคย ในเรื่องของ คำพูดที่ว่าการเขย่งมากกว่านะครับแต่อันที่จริงชื่อเนี่ยเป็นการกระโดดเขย่งขาเดียวก็คือเราจะใช้ขาเดียวนะครับเราจะไม่ใช้สองขานะครับเขย่งเขย่งไปทีละขานะครับ จะใช้ขาไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบนะครับ อ่ะ การ เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกระโดดไปข้างหน้านะครับอ่าเป็นการเคลื่อนที่โดยใช้เท้าทั้งสองข้างเนี่ยถีบตัวให้ลอยสูงนะขึ้นไปในด้านหน้าแล้วลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองพร้อมกันหรือทีละข้างก็ได้นะครับนักเรียนสามารถดูรูปประกอบได้เลยนะครับ การกระโดดเนี่ยเราจะเหวี่ยงแขนไปด้านหลังนะครับเห็นไหมครับแขนจะเหวี่ยงไปด้านหลังเสร็จแล้วเนี่ยอาจถีบตัวให้เท้าลอยจากพื้นนะครับแล้วก็ ลงสู่ลงสู่พื้นนะครับด้วยปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ อาจจะอยู่ลักษณะนี้เหวี่ยงแขนแล้วก็กระโดด ท่านี้นักเรียนอาจจะเคยปฏิบัติมาแล้วไม่ยากนะครับก็เป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปนะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่รูปแบบต่อไปนะครับก็คือการเดินหน้านะครับการเดินเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับการเดินเป็นการเคลื่อนที่โดยการ ก้าวเท้าสลับกันนะครับ ขณะเดินเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้น ส่วนอีกข้างหนึ่งจะ ติดพื้นนะครับลำตัวตั้งตรงนะปล่อย ปล่อยแขนแล้วก็แกว่งตามธรรมชาตินะครับ การเดินเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้อยู่แล้วนะครับเราจะเคลื่อนที่ หรืออาจจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆทำงานบ้านเดินไปซื้อของทำ ทุกอย่างแทบจะมาจากการเดินทั้งสิ้นนะครับอันนี้ นักเรียนคงปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นประจำปฏิบัติเป็น ประจำทุกวันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับการวิ่งอ่านะครับการวิ่งเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกันอย่างรวดเร็วนะครับไปใน ทิศทางใดก็ได้ตามที่เราต้องการครับขณะวิ่งเท้าทั้งสองข้างจะลอยจากพื้นอ่านะครับและใช้ปลายเท้าลงสู่พื้นนะครับ การวิ่งเนี่ย นักเรียนคงจะเคยวิ่งอยู่แล้วนะครับแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าการวิ่งเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ในรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะ ต่างจากการเดินนะครับการเดินเนี่ยจะมีเท้าหนึ่งข้างที่ลอยจากพื้นนะครับแล้วเท้าอีกข้างหนึ่งก็จะติดพื้นนะครับแต่สำหรับการวิ่งเนี่ยก็คือเท้าจะลอยจาก พื้นแทบจะทั้งสองข้างนะครับก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็การวิ่งเนี่ย อาจจะใช้เป็นการออกกำลังกายนะครับการวิ่ง เพื่อ เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่เราต้องการหรืออาจจะวิ่งไปวิ่งเล่นวิ่งซื้อวิ่งไปซื้อของนะครับหรือวิ่งออกกำลังกาย เป็นการสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายได้หมดนะครับ มาดูการเคลื่อนไหว แบบเคลื่อนที่ในรูปแบบต่อไปนะครับการก้าวชิดก้าวนะครับการก้าวชิดก้าวเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะครับเราจะไม่เคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้านหลังนะครับก็คือเคลื่อนที่ไปด้านข้างโดยใช้ เริ่มจากท่ายืนตรงนะครับ ท่านี้จะจะเริ่มจากท่ายืนตรงแล้วก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง ลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายนะครับแล้วก้าวเท้าซ้ายออกไปแล้วก็ ก้าวเท้าขวามาชิดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครูอธิบายเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นภาพเรามาดูรูปภาพกันนะครับ อ่าอันนี้ก้าวชิดก้าวนะครับเราจะเริ่มจากท่า ตรงนะครับอ่าเริ่มจากท่าอ่าท่าตรง ครับท่าตรง ครับอ่าท่าตรง ครับเริ่มแรกเลยนะครับเราจะก้าวเท้าออกไปหนึ่งหนึ่งข้างนะครับไปด้านข้างอ่าในทีนี้ครูยกตัวอย่างเป็นเท้าซ้ายนะครับนะครับจะก้าวเท้าเนี่ยออกไปนะครับพอก้าวออกไปปุ๊บเสร็จแล้วก็เอาเท้าขวาเนี่ยเข้ามาชิดในท่าตรงนะครับเสร็จแล้วก็ ก้าวเท้าซ้าย ไปด้านข้างนะครับแล้วก็นำเท้าขวามาชิดนะครับก็คือก้าว ข้างหนึ่งนะครับไปด้านข้างแล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งมาชิดก้าวไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งมาชิดก็คือ ทำสลับกันไปนะครับก็คือการก้าวชิดเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะครับจะต่างจากการเดินการเดินเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับแต่การก้าวชิดก้าวจะเป็นการเคลื่อนที่ไปในด้านข้างนะครับอันนี้ก็เป็น รูปแบบของการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะรูปแบบต่อไปของการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ก็คืออ่าการกลิ้งตัวนะครับการกลิ้งตัวเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่โดยการนอนพลิกหมุนไป ข้างใดข้างหนึ่งนะครับให้ส่วนของลำตัวเนี่ย แนบกับพื้นแล้วพลิกหมุนตัวต่อเนื่องไปนะครับอ่านักเรียนดูภาพประกอบเลยนะครับนะครับ อ่าถ้ากลิ้งตัวเนี่ยจะเป็นท่าที่เรานอนนะครับเราจะนอน ราบไปกับพื้นนะครับอ่าเราอาจจะ ยกมือขึ้นหรือแขนแนบลำตัวก็ได้แล้วแต่ เราถนัดนะครับเสร็จแล้วก็กลิ้งไปด้านใดด้านหนึ่งครับจะไปขวาก็ได้ไปซ้ายก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะปฏิบัติหรือแล้วแต่เราจะทำนั่นเองนะครับ การกลิ้งตัวเนี่ยลำตัวจะติดพื้นจะแนบติดพื้นนะครับก็กลิ้งไป อ่าอันนี้ก็คือ รูปแบบของการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่อีก รูปแบบหนึ่งที่ครูสอนในวันนี้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ในการเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับซึ่งเนื้อหาก็จะเป็น เกี่ยวกับพละศึกษาเป็นการเคลื่อนที่แบบง่ายๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ใช่ไหมครับก็จะมีการ การก้มการเหยียดขายกขาอะไรง่ายๆนะครับวันนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนไหวของเราเนี่ย จะมีอยู่สองแบบหรือสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือการเคลื่อนที่แบบอยู่กับที่ก็คือร่างกายเราจะไม่เคลื่อนไปไหนอยู่กับที่เช่นยืนบิดตัวก้มอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออยู่กับที่ไม่ ไม่เคลื่อนย้ายไปที่อื่นนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่แบบที่สองก็คือเราจะเคลื่อนที่ไปที่อื่นนะครับอ่าก็เช่นการกระโดดการเดินการวิ่งการกลิ้งต่างๆนะครับก็คือร่างกายเราจะเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับนักเรียนต้องแยกให้ออกนะครับการเคลื่อนไหวมีอยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนที่นะครับอันไหนที่เป็นการเคลื่อนไหวนะครับแล้ว ร่างกายเราไม่ได้ย้ายไปจุดอื่นอันนี้คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ อันไหนเป็นการเคลื่อนไหวนะครับแล้วร่างกายเราย้ายที่เดิมย้ายจากที่เดิมไปอยู่ที่อื่นอันนี้คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วสิ่งที่ครูจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่ง ในทุกวันนี้ก็กำลังระบาดอย่างหนักนะครับก็ขอให้นักเรียนนั้น ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ หน้ากากอนามัยนะครับต้อง ใช้ตลอดติดตัวไว้ตลอดนะครับเวลาเราออกจากบ้านไปที่อื่นหรือพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเจลแอลกอฮอล์สเปรย์ต่างๆล้างมือฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัยต้องสวมไว้ตลอดเวลานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ